ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง Nokia max456 ครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ก็จะมาสอนต่อ lego freddy นะครับ จากเกม Five Nights Freddy นะครับ ก็สีไม่เหมือนนะครับ แต่หน้าก็เหมือนนะครับ โอเค ถ้างั้นไปดูวิธีทำกันเลย อันนี้ก็คือชิ้นส่วนที่จะต้องเตรียมในการทำหัวเฟรดดี้นะครับ โอเค อย่างแรกก็เริ่มจาก บล็อกอันนี้นะครับ ต้องเป็นบล็อกอันนี้เท่านั้นนะครับ สีอะไรก็ได้ เดี๋ยวสีที่เหมือนกว่านี้ก็ได้นะครับ สีน้ำตาลนะ โอเค แล้วก็เอาอันนี้มานะครับ อย่างนี้เลย แล้วจากนั้นก็เอาอันนี้ เม็ดอันนี้ครับ สีดำ มา ติดกับอันนี้ครับ นี่อันนี้ เข้าไปให้มันเป็นจมูกนะครับ แล้วอันนี้ที่ต่อเสร็จก็ไปใส่ไว้ในนี้ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาลูกกระตา เอาดวงตานี่ครับ เอาไปติดไว้เลย นี่นะครับ ต่อไปก็จะทำหูนะครับ หูก็จะใช้อันนี้นะครับ ในการทำ2อัน ติดอย่างนี้เลย จากนั้นก็เอาอันนี้มาอีกอันนึงครับ แล้วก็อันนี้ที่เป็นเม็ด แล้วก็อันนี้ สีอะไรก็ได้นะ อย่างนี้เลย นี่ แล้วก็ติดตรงกลางนี่เลยครับ แค่นี้ก็จะได้แล้วนะครับ หัวเฟรดดี้แบบง่ายๆนะ โอเค ส่วนตัวก็ ตัวละครธรรมดาเลยนะครับ แบบตัวคนธรรมดาเลย แต่ผมเอาตัวคนที่ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็เอาเสียบเลย นี่ครับ พอเสียบเข้าไปได้แล้วก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ส่วนไม้ผมก็ยังขี้เกียจทำนะครับ จริงๆผมทำไปแล้วอยู่ในนี้แหละ แต่ผมขี้เกียจหานะ โอเคก็เสร็จแค่นี้นะครับ กับการทำ